สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่กับรายการ Level ทู Channel นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำแบบ อ่า ที่ Photo Blender ใน iPhone นะครับ ที่รูปมันซ้อนกันอะ ก็ให้ดูตัวอย่างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ แบบนี้นะครับ ที่ในที่เฉพาะมีใน iPhone อะ ตอนนี้ Android ก็มีแล้วนะครับ มี แต่ผมชอบรูปนี้นะ เออ ไม่ใช่ละ ก็มีให้โหลดใน Play Store นะครับ ก็เข้าไปใน Play Store เลยนะครับ ก็เนี่ยเข้าไปใน Play Store ใช่ปะ รอสักครู่นะครับ ของผมมันช้าหน่อย แต่ว่าผมว่าไม่หน่อยอะฮะ โอเค พอมาแล้ว กด Search ไปเลยครับ ค้นหาไป เขียนว่า P H O Photo Blender เขียนผิด โอ้ เขียน Photo Blend B L E N D E R นะครับ Photo Blender ก็โปรแกรมแรกเนี่ยครับ กดเข้าไปครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ กดยอมรับไปครับ ระหว่างที่รอการติดตั้งนะครับ ก็ให้คุณเข้าไปที่แกลเลอรี่นะครับ ที่รูปภาพคุณนั่นแหละ อ่า เดี๋ยวดูก่อน ถ่ายได้นานเท่าไหร่ โอเค แล้วก็หารูปที่คุณจะเอาไปแต่งนะครับ เช่นเอารูปเนี้ย ก็ให้ทำการหมุนนะครับ หมุน หมุน หมุนไปด้านซ้าย ไม่ใช่ หมุนไปด้านขวาก่อน อ่า หมุนให้เป็นมุมนี้นะครับ แล้วก็กดไป ทำไมต้องเป็นมุมนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเหตุผลนะครับ เสร็จยังวะ ช่างเกาเหอะ อ่ากำลังติดตั้งนะครับ ก็รอสักครู่ เครื่องผมไม่ได้เร็วแรงอะไรมากมายนะครับ ดีแท็กจุ้ยจำดีๆนี่แหละ โอเค ติดตั้งเสร็จสิ้นก็ให้เข้าไปในแอปนะครับ Photo Blender อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ให้กดที่แกลเลอรี่อันแรกก่อนนะครับ กดปุ๊บ แล้วรอสักปั๊บ กดปุ๊บอีกครั้ง ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ นั่นแหละ อ่า ก็เข้ามาที่เราทำการหมุนรูปไว้นะ กดเข้าไป อ่า แล้วก็อีกอันก็เหมือนเดิมครับ กดรูปเดิม หรือจะรูปอื่นก็ได้นะครับ แต่ต้องหมุนเป็นด้านนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวให้ดูเหตุผล กดตรงนี้ไป อ่า นี่ เหตุผลว่าเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดคุณตั้งใช่ป่ะ มันก็จะแบบยังไงอ่ะ มันจะต่อตัวขึ้นอ่ะ โอเค ให้เลื่อนลงมาตามขนาดที่ต้องการนะ กดดูว่าได้เปล่า ถ้าไม่ได้ก็ขยายอันนี้อีก แล้วก็ไป โอเค เนี่ย มันจะได้แบบนี้นะครับ ให้กดไอ้ตรงนี้นะ อ่า แล้วจากนั้นก็ได้แบบนี้ กดย้อนกลับก่อน ผม ก็ต้องปรับให้มันนั้นๆหน่อย โอเค แล้วก็กด done ไปนะครับ เป็นการบันทึก โอเค แล้วก็จากนั้นก็เข้าไปในแกลเลอรี่เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะได้ไอตัวไฟล์นี่มาครับ นี่ Photo Blender ให้ทำการหมุนนะครับ หมุนไปด้านซ้าย นี่ก็จะได้รูปที่คุณต้องการแล้วนะครับ ก็ขอจบการบ่นไว้เท่านี้นะครับ ไม่ เอ๊ะ ไม่ใช่การบ่นการสารยาย เอ๊ะ ไม่ใช่เหมือนกัน จบคลิปการสอนไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe บวกไลค์ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับ ขอไปจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ